คำว่าถูกต้องเนี่ยค่ะได้ยินค่อนข้างบ่อยเพราะเหมือนกับว่าหลายๆคนก็คิดว่า เราก็ควรจะหาคำตอบที่ถูก หรือถูกที่สุดหรือถูกต้องเท่านั้นแล้วเราถึงจะเลือกจริงๆมันก็เป็นช้อยส์ของใครของมันค่ะแต่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะการที่เราพยายามจะหาช้อยส์ที่มันถูกต้องเนี่ย มันทำให้เรา พลาด อะไรไปบ้างหรือเปล่าและหลายครั้งเนี่ยเราก็จะมาเจอว่าเฮ้ยพอเราโตขึ้นมาเราก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยเราต้องมาฝึก skill เรื่องอะไรอะ เรื่องของการมีความอึดฮึดสู้ resilience อะไรอย่างเงี้ยซึ่งใช่ทำไมเราโตมาแล้วเราไม่มีความอึด ถึกทนหรือว่า bounce back จากปัญหาเพราะว่าก่อนหน้านี้ เราเลือกทางที่มันถูกต้อง สวัสดีค่ะนี่ Are You OK Podcast กับดุจดาว วัฒนปกรณ์ค่ะ Are You OK ฟังได้จาก Podcast Player เหมือนเดิมนะคะแต่ที่เพิ่มเติมก็คือสามารถชมได้ผ่านช่อง YouTube ช่อง The Standard Podcast ค่ะถ้าอยากได้เห็นหน้าค่าตาได้คุยกันอย่างแบบว่าครบทั้งน้ำเสียง <laughs> สีหน้าท่าทาง ก็เปิดมาที่ YouTube ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่กับซีรีส์ Mindset ค่ะเหมือนเดิมชวนคุยชวนตั้งคำถามเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นความเป็นไปได้ในการที่จะเลือกใช้ Mindset อื่นๆที่ไม่ใช่ Mindset ประจำหรือ Mindset ที่เคยได้ยินจนคุ้นหูแล้วก็เข้าใจไปว่าสิ่งนั้นต้องเป็นจริงแท้แน่เสมอไป ไม่มีอะไรเป็นจริงแท้แน่เสมอไปใช้ได้กับทุกที่ทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันแล้วกันว่าไอ้ Mindset ที่เราได้ยินคุ้นหูบ่อยๆเนี่ย มันพาเราไปติดกับอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือมันคิดไปในทางอื่นได้หรือไม่ หลายครั้งค่ะเราจะเจอ คนที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง เพราะกำลังกังวลว่าไม่รู้ว่าจะใช่ทางที่ถูกต้องหรือเปล่า ได้ยินคำถามนี้บ่อยเวลาบรรยายบ้างว่า แล้วในสถานการณ์แบบนี้ สื่อสารแบบไหนถึงจะถูกหรือว่าในสถานการณ์แบบนี้ทำยังไงถึงจะถูก คำว่าถูกต้องเนี่ยค่ะได้ยินค่อนข้างบ่อยเพราะเหมือนกับว่าหลายๆคนก็คิดว่า เราก็ควรจะหาคำตอบที่ถูก หรือถูกที่สุดหรือถูกต้องเท่านั้นแล้วเราถึงจะเลือก เราควรใช้ชีวิตที่มันถูกต้องหรือแม้กระทั่งบางคนนิยามตัวเองว่าเป็นคนถูกต้องเลยก็มี จริงๆมันก็เป็นช้อยส์ของใครของมันค่ะแต่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะการที่เราพยายามจะหาช้อยส์ที่มันถูกต้องเนี่ย มันทำให้เรา พลาด อะไรไปบ้างหรือเปล่าหรือมันทำให้เราสกิปข้าม บทเรียนหรือทักษะ ทางใจหรือทางการใช้ชีวิตบางอย่างไปหรือเปล่าเพราะบางคน เลือกทางที่ถูกมันมีจริงๆนะคะทางที่ถูกมันเป็นรูปธรรมมาก สอบตอบถูกได้ท็อปคะแนนดีได้ที่ระดับต้นๆเรียนตอบถูกต้องตามทฤษฎีได้เรียนคณะดีๆเลือกคณะที่ ถูกต้องตามที่หลักสังคมต้องการ จบมาก็ทำงานที่คิดว่าถูกต้อง คือได้งานที่ดีถูกต้อง แล้วพอวันหนึ่งเจอสถานการณ์ที่มันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ที่มันไม่ได้ให้คำตอบหรือหน้าตาที่มันใกล้กับคำว่าถูกต้องเช่น อยู่ในชีวิตคู่แล้วชีวิตคู่มัน เฮ้ย มันพลาดอะ หรือเข้าไปทำงานแล้วมันเป็นงานที่ต้องทำกับทีมคนอื่นแล้วผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ได้ใกล้กับสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันถูกต้อง แล้วดีลไม่ได้หรือพอมีลูกออกมาแล้วลูกดันมีนิสัยหรือมีวิถีของเขาเอง ที่มันไม่ได้ใกล้กับ ทางที่เราคิดว่าถูกต้อง แล้วหลายคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยดีลไม่ได้อะทำไมลูกเป็นแบบนี้ลูกเป็นแบบนี้รับไม่ได้ลูกไม่ตั้งใจเรียนเลยลูกไม่อยากไปโรงเรียนเลยลูกแบบลงไปกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเวลาที่แบบว่ามีความไม่พอใจเรารู้สึกว่าแบบเราดีลกับมันไม่ได้ เราดีลกับมันไม่ได้ค่ะเพราะหลายคนพยายามจะเลือกแต่ทางที่ถูกต้อง แล้วไม่อนุญาตให้ตัวเองเจออะไรที่มันพลาด มันไม่ได้สมบูรณ์แบบ มันไม่ได้หมดจด มันไม่ได้ได้รับการยอมรับเสมอไป มันไม่ได้รู้สึกว่าแช่มชื่นกับสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่ได้ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้โซนนั้นเอาจริงๆที่เราพยายามเลี่ยงบางคนเลี่ยงแบบหลบหลีกมาทั้งชีวิตเหมือนเลี้ยงบอลหลบไปเรื่อยๆเพื่อจะไปเตะเข้าโกลมันมีประโยชน์ของมันอยู่เหมือนกันนะคะ และหลายครั้งเนี่ยเราก็จะมาเจอว่าเฮ้ยพอเราโตขึ้นมาเราก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยเราต้องมาฝึก skill เรื่องอะไรอะ เรื่องของการมีความอึดฮึดสู้ resilience อะไรอย่างเงี้ยซึ่งใช่ทำไมเราโตมาแล้วเราไม่มีความอึด ถึกทนหรือว่า bounce back จากปัญหาเพราะว่าก่อนหน้านี้ เราเลือกทางที่มันถูกต้อง เราก็เลยไม่รู้ว่า พอเราหล่นหรือ outcome ที่มันออกมาไม่ได้ดั่งใจเนี่ยกลับมาไง มันเป็น skill ทางใจค่ะมองไม่เห็นได้เหมือนขี่จักรยานหรือว่าแบบ ใช้มีดหั่นซอยหอมให้มันบางไม่มีอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้น เราก็พลาดไปหลายอยู่เพียงเพื่อจะเลือกอะไรที่มัน ถูกต้อง แล้วเอาจริงๆไอ้ mindset ว่าเราต้องเลือกทางที่ถูกต้องเท่านั้นนี่มันมาจากไหน บางทีมันมาได้หลายทางค่ะบางทีมาจากที่บ้าน บ้านหลายบ้านเนี่ย ด้วยความรักและความห่วงใยมากๆของคนที่เป็นผู้ปกครองเขาก็จะเลือกที่จะ เลี้ยงลูกบางบ้านให้รู้สึกว่า ไม่ให้เขาเลือกทางที่พลาดเลย คือคนที่มีประสบการณ์มากอยู่แล้วจะมีความเก๋ากว่า ก็คือเขาจะอยู่ในที่ที่มันสูงกว่า มี database ของชีวิตสูงกว่า เขาจะเริ่มเห็นแล้วว่าสมมติลูกทำอันนี้ปุ๊บ ปลายทางจะเป็นยังไง ลูกมีแฟนแฟนลูกไม่ดี แฟนลูกไม่ได้เรียนสูง แฟนลูกแบบทำงานที่แบบรายได้ไม่สูง career path ไม่ค่อย work นิสัยแบบนี้โหเราเห็นเป็นภาพปั๊บ ก็เลยบอกลูกว่าอย่าคบคนนี้เลยลูกไม่ดี ไปคบคนอื่นดีกว่า ลูกก็แบบ อ๋อแปลว่าอะไรไม่ดีไม่ควรเลือก ไม่ได้ลองเลยว่าไอ้ choice นั้นจะเป็นยังไงทั้งที่อาจจะชอบกันมากๆพ่อแม่บางคนก็จะ มีการ ก้าวเข้ามาช่วยร่วมเลือกทางที่มันดีกว่า จะมีคำพูดว่าเอาอันนี้ดีกว่าลูก อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเข้ามาเร็วเกินไปบางที่จะเรียกว่าเป็น overprotective parents ก็คือ เราป้องกันเขาจากความผิดพลาดเยอะไป แล้วก็มองแล้วโดยการทำแบบนั้นไปในตัวโดยที่ไม่จำเป็นต้องตั้งใจเลยค่ะมันเกิดขึ้นเรากำลังให้บทเรียนเขาว่าความผิดพลาด คือแย่ ผิดพลาดคือไม่ได้ลูก ต้องอันที่ดีเท่านั้นหลายคนเข้าใจว่านี่คือความรักเพราะรักเลยอยากให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่การทำแบบนั้นลูกเลยไม่รู้ว่าแล้วถ้าไม่ดีที่สุด แล้วมันดีลยังไงอะ พอเขาพ้นชายคาบ้านไปเจอโลกใบนี้แล้วเขาต้องไปแบบอยู่ใน relationship ที่ตัวเองไม่ได้มีอำนาจควบคุมได้ทั้งหมด เจอไอ้สิ่งที่มันไม่ได้ดีที่สุดแล้วดีลไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้น บางบ้านสร้าง mindset ว่า ถ้าเลือกทางที่พลาดคือแย่หรือบางคนเจอลูกที่ ลูกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะเลือกพลาด <laughs> เขาก็เลือก choice ที่แบบเขาคิดว่ามันน่าจะ work เขาก็แบบเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เขาอยากจะเล่นด้วยอยากจะไป hang out ด้วยไปห้างด้วยไปกินหมูกระทะด้วยไปกินไอติมด้วย แล้ววันหนึ่งเพื่อนก็ อาจจะ พาโดดเรียน พ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าแบบลูกเลือกเพื่อนพลาดแบบนี้ไม่ถูก ทั้งๆที่เขาก็แบบอ๋อแต่เขาก็มีมุมอื่นคือนึกออกไหมคะคือการถูกเฟรมแบบเนี้ยมันทำให้เราจดจำแล้วก็มีวิถีที่จะมองว่าอันเนี้ยคือพลาดแล้วเท่ากับไม่ดีซึ่งเราถามจริงๆค่ะว่าทุกความผิดพลาด เท่ากับ ไม่ดีจริงๆหรือเปล่า โน้ตเอาไว้ กับสองก็คือบางทีเราโตมาในระบบการศึกษาที่มันจะมีการวัดผล แน่ละพอสอบเราก็ต้องตอบคำตอบที่ถูกต้องเนาะ เราทำแบบนั้นกันมากี่ปีปีละกี่ครั้งก็ไม่รู้แล้วสิ่งเหล่านั้นนะคะมันก็ค่อยๆสร้างบ่มเพาะสิ่งที่เรียกว่ากลไกอัตโนมัติอย่างรวดเร็วว่าคำตอบที่ถูกคือดีต้องเลือกแต่คำตอบที่ถูกไงถึงจะได้ดีได้คะแนนสูงเพราะฉะนั้นสูงยอมรับเป็นที่รักอะไรมากมายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีก็คือแบบโดนเขี่ยออกไปตกขอบหรือไปแบบท้ายๆ list ของนักเรียนในห้องอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นไปได้เนาะที่แบบเราก็เลยอยากจะพยายามหาคำตอบที่ถูกต้องตลอดเวลาเรามี choice กขคง A B C D อย่างเงี้ยอันไหนถูกอันไหนถูกอันไหนที่สุดอันไหนถูก มันไม่มีช้อยส์ไหนที่แบบ ข้อดีคือตอบ อันไหนก็ได้ มันไม่มีเนาะในข้อสอบ เพราะเขาจะวัดผลไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันไอ้สิ่งนี้มันก็เชฟเราเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยในนี้มันต้องมีคำตอบที่ถูก แล้วมันก็จะมีคำตอบที่ผิดคำตอบที่ผิดไม่ควรถูกเลือก ไอ้ mindset แบบเนี้ย มันมีปัญหาตรงไหนเอาจริงๆมันไม่มีค่ะแต่ถามว่ามันบล็อก เมื่อกี้พูดไปแล้วว่ามันบล็อกบทเรียนชีวิตอะไรไปบ้าง แล้วมันก็บล็อก mindset ที่เราจะรู้จักกับความผิดพลาดความผิดพลาดมันเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เรารู้ว่าหลายคนน่ะพอพูดเป็นคำสวยๆเนี่ยหลายคนยอมรับได้ ความผิดพลาดมันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาด แต่พอเอาไปใช้ในชีวิตจริงหลายคนก็กลัวจะพลาดมากเลยแปลกมากเลยทุกคนก็จะไม่ต้องกลัวความผิดพลาดกันมากขนาดนั้นมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า fail of failure ก็คือแบบเรากลัวความผิดพลาด ซึ่งในทางจิตวิทยาเขาก็มองลึกลงไปว่าทำไมคนเรากลัวความผิดพลาดจังมันน่ากลัวยังไงความผิดพลาดเราเคยถามเขาจะถามทีมงานแถวๆนี้แหละ เนาะว่าแบบเวลาพลาดเป็นยังไงบางคนบอกว่าพลาดแล้วร้องไห้เลย น่าสนใจมันมีปฏิกิริยาที่ไวมากคือถ้าทำงานพลาดบางอย่างร้องไห้พอร้องไห้เสร็จก็เลยถามว่าแล้วไอ้การร้องไห้เนี่ยมันร้องมาจากความรู้สึกอะไร คือกลัวแล้วถามต่อ กลัวอะไร เอากลัวโดนว่าโดนตำหนิ การที่มีใครสักคนมาว่ามาตำหนิเป็นสิ่งที่น่ากลัวไปแล้วแปลว่าก่อนหน้านี้ในวัยเด็กหรือชีวิตก่อนหน้าเนี่ย มันน่าจะมีการจดจำอะไรบางอย่างมาก่อนว่า สิ่งนี้มันน่ากลัวจริงๆเวลามีคนมาแบบขึ้นเสียงมีคนมาแบบมาโฟกัสในจุดที่เราพลาดแปลว่าประสบการณ์ก่อนหน้านี้ก็เราก็โดนถูกทำให้จำว่าสิ่งนี้มันน่ากลัวและไม่ควรพลาดกันซ้ำๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าเขายังจำแบบ อารมณ์ที่ครูใช้หมึกสีแดงตรวจการบ้านแล้วมันตวัดแล้ววงตรงที่มันผิดแล้วแบบเครื่องหมายกากบาทมันมีเหมือน มันมีเสียงโผล่ตรงนั้นว่าผิด ไม่ควรมีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยบางคนยังจำได้ขนาดนั้นคือเราส่งต่อ mindset ว่าพลาดคือแย่ห้ามพลาดพลาดแล้วเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ถูกต้อง แต่คิดว่าเราตกกันอยู่ในบ่อ mindset นี้กันจนทำให้ไอ้ตัวความผิดพลาดที่จริงๆอีกรอบ เป็นส่วนหนึ่งเป็นธรรมชาติ หรือจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ความผิดพลาดเลยก็ได้ถ้าเราไม่ต้องมีหลักกฎเกณฑ์อะไรไปทาบในพื้นที่บางอย่าง มนุษย์เราบางทีเรามีหลักกฎเกณฑ์ของสังคมมานะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่อง ปกติของ มนุษย์ในสังคมมากเลยบางทีเราจะมีความรู้สึกเราไม่รู้จะปฏิบัติตัวยังไงในชุมชนแล้วก็มีหลักการร่วมกันหลักกฎหมายบ้างหลัก มนุษยธรรมบ้างหลักบรรทัดฐานของสังคมบ้างอะไรแบบนี้มีกติกาจะได้อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นพอมันมีกติกาเราก็จะรู้ว่าอ๋อนี่ถูกนี่ผิดมันมีเกณฑ์ชัดเจน แต่บางทีด้วยความที่เราอยู่กับเกณฑ์เรารู้ว่ามันต้องมีถูกมีผิด บางทีเราเอา mindset แบบนี้ไปใช้ในพื้นที่อื่น พื้นที่ที่จริงๆมันก็อาจจะไม่ต้องมีเกณฑ์อะไรบางอย่างมาวัด หรือเวลาจะตัดสินใจบางอย่าง เราอาจจะได้ยินเสียงว่าเฮ้ยทางไหนถูกอะอยากเลือกทางที่ถูกจัง อยากให้ มีพื้นที่อีกนิดนึงแหวกความออโต้นั้นขึ้นมาว่าเฮ้ย ทางที่ถูกอาจจะไม่มี มันอาจจะไม่มีและทางที่ถูกอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรามองหา ก็ได้ ในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างบางคนจะเจอบ่อแบบพยายามอยากจะเลือกทางที่มันถูกต้องเวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรมันที่มันใหญ่ๆมากๆเช่น เฮ้ยอยากย้ายประเทศอ่ะ นี่มันใหญ่นะนี่มัน big stake มากอยากจะแต่งงานกับคนนี้หรืออยากจะลาออกจากงานที่จริงๆก็มั่นคงมากอยู่แล้วอะไรที่มันใหญ่มี impact กับเราเยอะเนี่ยค่ะหลายคนก็เลยจะแบบมีเสียงอยู่ข้างในใจว่าเฮ้ยอยากเลือกอะไรที่มันถูกอยากเลือกทางที่มันถูกต้องที่สุด ถ้าไม่เลือกแบบนั้นเลือกยังไงมันมีวิธีการค่ะที่จะไม่ติดกับ mindset ว่ามันต้องถูกก็คือ1เราควรที่จะระบุความต้องการของตัวเองให้ได้ว่าเราต้องการอะไรคำนี้พูดบ่อยและหลายคนคิดว่าง่ายบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยค่ะ เวลาเราจะทำอะไรหนึ่งอย่างเราควรจะระบุความต้องการทำงานกับตัวเองก่อนนะคะทำงานแบบ intrapersonal ก็คือทำงานกับข้างในตัวเองให้เสร็จ เพราะว่า เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกมันจะมีกฎเกณฑ์ที่คนอื่นจะเอามาทาบเราเต็มไปหมดค่ะเราต้องมีสิ่งนี้เพื่อจะแบบไว้ยืนหยัด ถามตัวเองก่อนสมมติจะย้ายถิ่นฐานย้ายประเทศอ่ะ เฮ้ย เราต้องการอะไรในการย้ายประเทศที่เราไปที่อื่นเนี่ย ระบุให้ได้บางคนแบบระบุอันที่หนึ่งก็คืออยากไปอยู่ในประเทศที่ถ้าทำงานอาชีพคล้ายๆแบบนี้แล้วมันได้รายได้ มากกว่านี้เอารายได้มากกว่านี้2สภาพแวดล้อมในการเป็นอยู่ดีกว่านี้3อยากเป็นประชากรของประเทศที่มันมีสวัสดิการ ดีกว่าประเทศนี้อ่ะระบุได้3ข้อ แล้วยืนยันไปเลยนะคะ ทบทวนก่อนก็ได้พอเราได้คำตอบแรกมาเฮ้ยเราก็อาจจะไม่แน่ใจวิธีที่2คือเราใคร่ครวญกับความต้องการตัวเองก่อน เพราะว่าความต้องการนะคะมันลื่นไหลได้แล้วจริงๆมันอาจจะถูกเอฟเฟกต์มาจากสถานการณ์ณตอนนั้นของชีวิตเพราะฉะนั้นพอมันผ่านไปสักสัปดาห์หนึ่งเรามาใคร่ครวญกันอีกครั้งหนึ่งวิธีการใคร่ครวญอาจจะผ่านการเขียนทำงานกับตัวเองหรืออาจจะผ่านการพูดคุยกับเพื่อนสนิทมากๆหรือว่าปรึกษาใครคนใดแล้วเราก็นั่งคุยไปถ้าคำตอบเราออกมาซ้ำๆย้ำๆย้ำๆนั่นแปลว่าเฮ้ยเราค่อนข้างที่จะแบบมั่นคงกับสิ่งที่เราต้องการแล้วพอได้สิ่งที่มั่นคงเราล็อกเป้าไว้เลยแล้วสุดท้ายเราก็ หา ทางเลือกตัวเลือกที่มันตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดแล้วก็ยืนหยัด แล้วก็ดำเนินการไป และตรงนี้ค่ะเราจะเจอแบบ เหล่า เหล่าตัวอะไรบางอย่างที่มาทดสอบความแข็งแกร่งทางความต้องการแล้วมาในรูปแบบของความหวังดีแล้วก็รูปแบบของความคิดเห็นที่ไม่ได้ถูกเชื้อเชิญให้แสดงความคิดเห็นเต็มไปหมดเลย เมื่อนั้นนะคะการยืนยันจะทำได้เช่นสมมติเราอยากได้เงินมากกว่านี้สภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้สวัสดิการที่ดีกว่านี้เพื่อนจะมาแบบแก ประเทศอื่นเขาไม่มีอะไรแกกินแบบดึกๆดื่นๆนะประเทศเนี้ยแกเที่ยงคืนแกก็ไปหาอะไรกินได้ตีสองแกก็มีอะไรกินประเทศอื่นไม่มีเราก็แบบอ๋อแต่เราไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของกินแล้วก็ความสะดวกสบายเลยอะความสะดวกสบายไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการสิ่งเราต้องการคือ3อย่างแรกแล้วเราคิดว่ามัน โอเค นึกออกไหมคะเราจะไปด้วยแบบนี้คือการรู้จักว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆจึงเป็นสิ่งสำคัญ มากกว่าความถูกต้อง เพราะความถูกต้องเนี่ยค่ะ ถามความถูกต้องตามหลักอะไรถ้าจะไปด้วยสายถูกต้องจริงๆแกเลือกแบบนี้ไม่ถูกเพื่อนจะมาเสียงแบบนี้เสียงสองเสียงรู้กว่าตลอดอะไรอย่างเงี้ย แกเรื่องนี้ไม่ถูก ถามได้นะคะอย่าเพิ่งเลิกคบกันมันเสียดายความสัมพันธ์ถามเฮ้ยไม่ถูกตามหลักอะไรอ่ะอ๋อหลักกูว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็แบบก็เป็นไปฉันว่าอันนี้มันไม่ถูก ให้เพื่อนเขาตอบได้ก่อนว่าเขาเอาเกณฑ์อะไรมาวัดแล้วเดี๋ยวเราค่อยถกกันตรงนั้นเพราะจริงๆเขาอาจจะมาด้วยความคิดเห็นที่เราอาจจะสำรวจไปไม่ถึงก็ได้ค่ะแต่ว่าถูกเขาก็ถูกเราก็ให้รู้เลยว่าถูกเราไม่เหมือนกัน มันไม่มี absolute ถูกไม่มีถูกที่แบบ ถูกต้องร้อยเสมอไป ถูกใครถูกมันเสมอค่ะถูกของแกแล้วก็มองจากมุมแกถูกของแกมองจากมุมฉันช้อยที่ฉันเลือกก็ถูกของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยืนยัน แบบนี้ไป หรือถ้าเราอยากออกจากงาน บางคนนี่แบบว่า งานมั่นคงเงินดี มี career path ชัดเจนโหจริงๆน่าจะเป็นแบบ perfect choice แล้วอะแล้วอยากลาออก เพราะหนึ่ง อยากมี ownership ในสิ่งที่ทำอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของมัน2คืออยากที่จะมีความยืดหยุ่นแบบที่ตัวเองเลือกได้3คืออยากจะทำทุกอย่างได้ด้วยตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนมาบอกแก งานแบบแกนี่งานในฝันแล้วนะเนี่ยโหเงินเยอะจะตายแกออกไปทำเองแกเหนื่อยแกเหนื่อยแน่ๆไม่ แล้วก็ไม่ได้เงินเท่านี้แน่ๆ อ๋อเพื่อน concern ความเหนื่อยกับเงิน ซึ่งไม่ใช่3อย่างที่เราคำนึงถึงเลยอะ เพราะฉะนั้นเราก็โอเค ใช่แกถูกของแกถูกของแก แต่นี่คือสิ่งที่เราต้องการเราจะไป way นี้แต่ถ้าสมมติเลือก way นี้ไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่า อ๋อมันก็ไม่ได้ใช่อย่างที่เราคิดทั้งหมดมันก็โอเคค่ะมันก็โอเค it's just like มันก็แค่การตัดสินใจหนึ่งเราก็ปรับเปลี่ยนได้ชีวิตเรายังมีวันพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึงเสมอค่ะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนได้เสมอถ้าช้อยที่เลือกวันนี้มันได้ผลลัพธ์ ถัดมาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด พรุ่งนี้ก็ปรับ แล้วก็รอดูผลของการปรับวันพรุ่งนี้ ถ้ามันยังไม่ใช่ เดี๋ยวก็ปรับอีก สนุกดี ค่อยๆไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาหาคำตอบที่ถูกต้อง และอย่างมากก็คือเราจะได้ลองหลายๆแบบ ลองก่อน ลองก่อน เอาไปลองดูก่อนก็ได้ค่ะ